ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเปิดไปที่หน้าโปรแกรม eDocument ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดคลิกลงมาก่อนค่ะ ต่อไปนะคะทำการสร้างบันทึกข้อความนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของบันทึกข้อความที่เราสร้างไว้ทำการคลิกที่รูปภาพค่ะ เพื่อเรียกลายเซ็น ที่เราได้สแกนเก็บไว้นะคะทำการจัดวางให้เรียบร้อย จากนั้นเช็คความเรียบร้อยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดที่แฟ้ม คลิกที่คำว่าบันทึกเป็นค่ะ แล้วก็เซฟชื่อแฟ้มให้เรียบร้อยนะคะ โดย ไฟล์ที่เราจะเซฟนั้นจะต้องเป็นไฟล์ PDF ค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องมีการแก้ไขนะคะ เซฟเป็นไฟล์ PDF แล้วบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตา ของบันทึกข้อความที่มีลายเซ็นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นทำการปิดหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เรียกหน้าต่างที่เราเปิดไว้นะคะ คือหน้าต่าง eDocument คลิกทางด้านขวามือค่ะ ที่คำว่า Open Web Application ค่ะ ก็จะขึ้นหน้า Login เข้ามานะคะ กรอก Username และ Password ให้เรียบร้อย ซึ่งตรงนี้หน่วยงานจะเป็นคนกำหนดให้นะคะ จากนั้นกด Login ค่ะ แล้วก็ไปคลิกตรงฝ่ายหรือว่าแผนกของเรานะคะ คลิกที่ด้านขวามือค่ะ ตรงที่เป็นรูปกระดาษ และคลิกคำว่าสร้างแล้วส่งออก จากนั้นคลิกที่ด้านขวาตรงคำว่านำเข้าเอกสาร เลือกเอกสารเมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างไว้นะคะ บันทึกข้อความและกดแนบให้เรียบร้อยค่ะ กรอกชื่อเรื่อง ให้เรียบร้อย เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ กดคำว่าเนื้อหาค่ะ จากนั้นเราต้องการส่งถึงใครนะคะ เราก็แนบไฟล์ให้ถูกต้องค่ะ จากนั้นเราต้องการส่งถึงใครนะคะ ก็แนบชื่อผู้ที่จะส่งให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าจะส่งถึงแผนกไหน ต่อไปเป็นการข้อความที่อ้างถึงนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในบันทึกข้อความที่เราต้องการจะสั่งการถึงลูกน้องนั่นเองค่ะ สิ่งที่ส่งมาด้วยนะคะ เราก็แนบไปว่าเป็นบันทึกข้อความ หรือจดหมายสั่งการก็ได้นะคะ แล้วแต่หัวหน้างานแต่ละคนจะสั่งค่ะ บทคัดย่อก็จะเป็นเนื้อข้อความเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีรายละเอียดมากนะคะ ที่เราต้องการจะสั่งการถึงลูกน้องว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรนั่นเองค่ะ จากใครก็ตรงคำว่าจากนี้ก็จะเป็นจากเรานะคะ จากหัวหน้างานค่ะ ก็ใส่ชื่อหรือว่าใส่แผนกไป แล้วแต่ความสะดวกของผู้สั่งการค่ะ จากนั้นส่งถึงใครหรือว่าส่งถึงแผนกไหน คลิกคำว่าส่งถึงนะคะ แล้วก็เพิ่มผู้รับเอกสารค่ะ เลือกแผนกหรือว่าเลือกชื่อบุคคลที่เราต้องการจะส่งถึง จากนั้นทำการกดตกลงค่ะ แล้วก็กดบันทึก เมื่อเช็คดูความเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเรากรอกเอกสารครบถ้วนแล้ว ทำการกดบันทึกแล้วส่งค่ะ ข้อความเราบันทึกข้อความของเรานะคะ ก็ได้ทำการส่งออกไปแล้ว เราต้องการมาเช็คก็กดที่ด้านซ้ายมือนะคะ ที่คำว่า Send Box ค่ะ ด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปจดหมายสีเหลืองๆที่ยังไม่ได้ทำการเปิดอ่าน นั่นคือเอกสารที่เราส่งไปถึงกับลูกน้องนะคะ ซึ่งเป็นความแน่ใจว่านี่คือเราส่งถึงแล้ว แล้วลูกน้องยังไม่ได้เปิดอ่าน ถ้าหากว่าลูกน้องเปิดอ่านเนี่ยก็จะมีหน้าตาที่คล้ายๆว่าเป็นซองเอกสารที่เปิดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีเสร็จหนึ่งวิธีในการส่งเอกสารถึงลูกน้องค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการสั่งการที่กำชับไปเลยนะคะ เพื่อให้ลูกน้องได้ดำเนินการ ให้คลิกที่คำว่า ให้คลิกที่คำว่าลงนามค่ะ เมื่อคลิกที่คำว่าลงนามนะคะ ก็จะโชว์หน้าต่าง ขึ้นมานะคะ ก็จะมีข้อความของด้านบน แล้วก็จะมีข้อความแนบท้ายสั่งการข้างล่างนะคะ ข้อความข้างกล่องข้อความข้างบนเนี่ยมีไว้สำหรับให้เรานะคะ ใส่ชื่อ หน่วยงานหรือว่าบุคคลที่เราต้องการจะส่งคำสั่งการไปถึงนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการเลือกตามปกติเลยนะคะ คลิกที่คำว่าเพิ่มผู้รับเอกสารค่ะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปนะคะ เลือกรายชื่อหรือว่าแผนกที่เราต้องการจะส่งลงไป นอกนั้นจากนั้นนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นข้อความแนบท้ายเราก็สามารถพิมพ์ข้อความส่งสั่งการตามท้ายไปได้เลยค่ะ
สั่งการนะ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกแล้วส่งค่ะ ก็จะได้หน้าตา ของข้อความแนบท้ายสั่งการในแถบสีเหลืองนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีข้อความสั่งการเนี่ยแถบสีเหลืองตรงนี้ก็จะไม่ปรากฏค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสั่งการของหัวหน้าถึงลูกน้องนะคะ ในกรณีที่หัวหน้าหรือเจ้านายเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำงานในออฟฟิศแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ามีประชุมอยู่ข้างนอกนะคะ และต้องการที่จะสั่งงานถึงลูกน้องด่วน ให้ ทำเอกสารด่วนนะคะ ก็สามารถใช้วิธีการสั่งโดยระบบ eDoc ได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างกับระบบอีเมลคือ
ใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป